ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบ Two-Way ANOVA นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเทคนิค ชั้น ขั้นสูงขึ้นมาอีกเล็กอีกนิดนึงนะครับ ในแง่ของตัว Data Science นะครับ ซึ่งโดยหลักๆแล้ว อย่างที่เราคุยกันไปแล้วก็คือ ANOVA นั้นเป็นเทคนิค ที่ใช้ตั้งแต่ สาม กลุ่มขึ้นไป นะครับ หรือ สอง กลุ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ก็ อาจจะไม่จำเป็นนะครับ จริงๆแล้ว ANOVA นั้นเป็นเทคนิคนะครับที่ช่วยทำให้ จำนวนครั้งในการ test เนี่ยน้อยลงด้วย และที่ประการสำคัญก็คือ Error ก็จะน้อยด้วย นะครับ เพราะว่าตัว เทคนิคแรกที่เราคุ้นเคยแล้วก็เรียนกันมาก็คือตัว t-test นะครับ ซึ่ง t-test นั้นคือการเปรียบเทียบ ค่ามีนของ เอ่อกลุ่มข้อมูลนะครับ ซึ่งในกรณีเป็นข้อมูลแบบที่เป็นเอ่อ cardinal หรือ ordinal ด้วยนะครับ ก็คือเป็นประเภทประเภทด้วยนะครับ โดยที่กลุ่มข้อมูลนั้นในกรณีของ t-test เนี่ยก็แนะนำเอาแค่กลุ่มเดียวนะครับ เป็นตัวแปรเดียวพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติลองคิดดูว่า ถ้าเป็นสองตัวแปรเนี่ยนะครับ หรือสามตัวแปรเนี่ย ถ้าสองตัวแปรก็น้อยหน่อยก็คือใช้ยังยังพอทำเนานะครับ แต่พอสามตัวแปรปุ๊บเนี่ยจำนวนครั้งในการ จับคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมมุติมีกลุ่ม A B C นะครับ ก็จับเปรียบเทียบระหว่าง A B กับ A C แล้วก็ B C อย่างน้อยก็สามครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งที่เราตกลงกันก็คือจะใช้ความแปรปรวนเอ้ยไม่ใช่ ตัวทีครับค่าความค่าความ อะไรดีครับนัยสำคัญทางสถิติก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่ายอมให้ผิดพลาดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นถ้าลองคิดดูว่าถ้าสมมุติมันผิดพลาดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสามครั้งมันก็เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันยอมรับไม่ได้ละนะครับเพราะที่ยิ่งถ้าเกิดยุคโควิดแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าการผิดพลาดที่ยอมให้ข้อมูลผิดพลาดได้เนี่ย ถ้าถ้ายิ่งเป็นเกี่ยวกับพวกสาธารณสุขเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าถือว่า ถ้าเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอมรับไม่ได้เอาง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ Two-Way ANOVA นั่นก็จะเป็นอีกเอ่อ เอ่อ ตัวเทคนิค ขั้นสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือเป็นการทดสอบตัวแปรอิสระสองตัวนะครับ ในขณะที่ตัวแปรตามหนึ่งตัว ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ใน เคสของเรานี่ก็คือเป็นการ ทดลองของดร.จอห์น ควิกนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เขาอันนี้แล้วก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจริงเดิมใช้ภาษา R นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองใช้ Python ดูนะครับ แต่ภาษา R เนี่ยเดี๋ยวจะค่อยทยอยอัดนะครับ เพราะว่าภาษา R เป็นภาษาที่ดีมากครับ แต่ว่ามันจะ จะว่าไงดีครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ภาษา R เป็นภาษาที่พูดง่ายเป็นสถิติชั้นสูงนะครับ โอเคครับเนี่ยก็คือว่าของเราเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับตัวแปรอิสระอยู่สองตัวนะครับ หรือจะเรียกว่าตัวแปรต้นก็ไม่ไม่น่าจะผิดนะครับ ก็คือตัว treatment นะครับ ก็คือมี medical เอ่อแล้วก็ mental แล้วก็ ตัวที่เป็น physical นะครับ medical ตัวนี้ก็คือใช้ยานะครับ อายุไอมีเพศก็สองมีมีสองเพศครับ ผู้หญิงกับผู้ชาย แล้วก็ stress reduction เนี่ยก็มีหนึ่งถึงห้านะครับ โทษทีครับเนี่ยครับนี่คือคือที่เขาทำการทดลองเขาเอาสุ่มกลุ่มตัวอย่างมา หกสิบ คนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวร้าย เพราะว่า หกสิบ คนก็เกินค่า ค่าที่พูดง่ายว่าขอร้องกันไว้นะครับ เพราะว่าโดยมากแล้วเขาจะขอกันที่ สามสิบ คนเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยการที่จะเป็น normal distribution มันจะยากมากนะครับ นะครับอันนี้ก็ก็ หกสิบ คนนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นสาม สามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มที่ใช้ นักจิตแพทย์ กลุ่มที่ใช้ออกกำลังกาย แล้วกลุ่มที่ใช้ยานะครับ ซึ่งก็จะมีสองเพศอยู่แล้วนะครับผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบผู้ชายผู้หญิงในแต่ละโปรแกรมด้วยนะครับดังนั้น stress reduction test เนี่ย value เนี่ยก็จะมี range ตั้งแต่หนึ่งถึงห้านะครับ พูดง่ายว่าเป็น interval scale นะครับ ซึ่งจริงแล้ว ในตัวอย่างที่แล้วเนี่ยเราจะใช้ ที่เป็น ratio scale ก็คือความเจริญเติบโตของ ของต้นพืชเมื่อเทียบกับปุ๋ยแต่ละชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น data set เนี่ยสามารถที่จะ compare ระหว่าง three treatment program นะครับ โดยใช้ using mental model หรือเป็น physical model หรือจะเป็นลักษณะ medical model across a uh, gender ก็คือแต่ละแต่ของแต่ละเพศนะครับ เราก็จะมาดูว่าโปรแกรมนั้น นะครับ effective เห็นไหม effective the treatment program เนี่ยนะครับ ก็คือว่ามีได้ผลแค่ไหนเนี่ย นะครับ ในการที่จะลด ความเครียดของ ผู้ใช้เนี่ยห้าระดับนะครับ ซึ่ง with the greater number integrate the greater effectiveness ก็คือพูดง่ายยิ่งค่าสูงก็ยิ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับ นั้นหน้าตาของเราเดี๋ยวเราจะลองทำดูนะครับ ก็คือว่า หน้าตาของเราก็คืออย่างแรกก็ import panda import numpy เข้ามาแล้วก็อ่าน dataset เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการเนี่ยครับใช้ stat model นะครับ stat model เอ่อ เอส เอ็ม นะครับ ในกรณีคือ แล้วก็ stat model ที่เป็น formula นะครับ โดยที่เปรียบเทียบระหว่าง stress reduction กับ treatment แล้วก็ gender นะครับ เปรียบเทียบออกมาก็สังเกตเห็นว่าตัวค่า P นะครับของ treatment เนี่ย work แน่นอนเลยก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แต่ว่าไอตัว gender เนี่ยถ้ารวมกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ work นะครับอยู่อย่างเงี้ยไม่ work นะครับก็พูดง่ายว่ามันไม่เอ่อมันเกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าเกิดสมมติต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือปฏิเสธ เอส ศูนย์ นั่นหมาย